เอ็ม
B
บิบัต
C
ชิคเบล
D
จียกวาง
E E E อะไร
แต่
E ไข่
เอเอไข่
F
เอฟปา
J
เอฟเอฟยัง แต่ก็เดี๋ยวไปยัง
K
ไอเอา
ได้ท่องไว้เนี่ยได้ดูอีก K
แค่ชิมราคา
L
เอลเอโ
M
เอ็มจีวิง
N
เอ็มตาบาบาน
O
อูเวนส้ม
P
พีพิกหมู
Q
คิวอาลาลา
R
อาลาเกกระต่ายยายยาย
S
เอ๊ะตอนนี้กู แม่ตอนเย็นอย่าไปข้างนอกนะ ฮะ ฮะ
T
ที่ไทเกอร์เสือ
U
ชูลมมาลาลม
V
อูเวลตู้
W
เอาไปอยู่เปปลาหวาน
X
แม่ แม่ปลามันไป
เออ X
เรียกเธอเรียกกู
Y
ควาย ควาย อะไร
Z
ฮะ
Z
ใช่ใช่แม่บาย
เออ